Petssy Coffee เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่ดีมากหอมเวอร์ รสชาติกลมกล่อม ช่วยปรับระบบขับถ่ายให้ดีขึ้น ดูแลข้อเข่า เล็บ กระดูก ดูแลผิวพรรณเส้นผม บำรุงสายตา ป้องกันแสงสีฟ้า เพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกาย 0% ไขมันทรานส์ 0% คอเลสเตอรอล 0% น้ำตาล แต่อร่อยครบทุกรสชาติ เรามีหลากหลายโปรเพื่อตอบโจทย์ของคุณ สั่งเลยตอนนี้ สั่งเลย ได้สั่งซื้อ คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ หรือสแกน QR Code นี้ได้เลยจ้า สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ป้าเพชรซี่จะพามาทำหมึกผัดไข่เค็มนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ต้องเอาปลาหมึกนะคะ หั่นชิ้นนะคะ แล้วก็เอามาลวกก่อนนะคะ คือลวกให้ปลาหมึกเราแบบว่า เวลาไปผัดจะได้ไม่เหม็นคาวนั่นเองค่ะ ก็ไม่ต้องลวกนานนะคะ พอน้ำเดือดเนี่ยก็ลวกสัก 3-4 นาทีก็พอแล้วนะคะ ลวกนะคะ ไม่ใช่ต้มนะคะ จากนั้นนะคะก็นี่ค่ะไข่เค็มของเราป้าเพชรซี่ก็ปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาหั่นเพราะว่าเราจะบี้กับน้ำพริกเผานะคะ ก็จะหั่นพอให้พอไข่บี้ง่ายๆนะคะ จากนั้นนะคะก็นี่ค่ะ ตักน้ำพริกเผาของเราค่ะ นี่ค่ะ ก็บี้กับไข่ไปเลยนะคะ ก็อย่าไปเพิ่งปรุงอะไรมากนะคะ เพราะไข่ก็เค็มเนาะ แล้วก็น้ำพริกเผาเขาก็มีรสหวานอยู่นะคะ ก็จะบี้ให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ นี่ก็มาตั้งกระทะนะคะก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ หอมหัวใหญ่ด้วยค่ะ จะได้หอมๆ พริกค่ะ พริกโดดค่ะ ตามชอบเลยนะคะ อันนี้พริกชี้ฟ้าเลยนะคะ เพราะว่าจะได้มีรสชาติเผ็ดๆค่ะ ตามด้วยนี่ค่ะ น้ำพริกที่เราเตรียมไว้ค่ะ โอ้โห ขึ้นกระทะเลยค่ะ ในช่วงที่เราบี้ๆนี่เติมน้ำเพิ่มได้นะคะ นี่ค่ะ ผัดเครื่องก่อนนะคะ ค่อยใส่ปลาหมึกค่ะ เพราะถ้าใส่ไปเลยเดี๋ยวปลาหมึกมันจะหดค่ะ เพราะปลาหมึกเราลวกแล้วไงฮะ นี่ก็จะให้เดือดแล้วก็เราก็จะปรุงรสค่ะ ตามชอบเลย วันนี้นะคะ ก็จะชิมรสชาตินะคะ ขาดเหลืออะไรปรุงเพิ่มเลยนะคะ น้ำปลา น้ำตาลตามชอบเลย ผงนัวผงปรุงรสใส่ตามชอบเลยอุ๊ยอร่อย อร่อยแล้วนะคะซี่ก็จะ นี่ค่ะตามด้วยปลาหมึกลวกของเราเลย ก็จะตามด้วยผักนะคะก็จะมีขึ้นช่ายนะคะต้นหอมค่ะ มาผัดให้ทีมงานด้วยค่ะเป็นบ้านก็เลยทำ เยอะค่ะ ไข่6 ลูกอะค่ะ แพ็คหนึ่งอะ อร่อย น่ากินเวอร์ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นอันเสร็จค่ะเพราะเราคลุกแล้วนะคะ เนี่ย เรียบร้อยค่ะหมึกผัดไข่เค็มของเราเลิศ นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ จานเบลเลอร์เลยเดี๋ยวค่อยไปถ่ายสาวๆเขากินกันป้าไปซี่กินก่อนนะหิวข้าว มาค่ะมากินไปด้วยกันแฟนทางบ้าน ชอบค่ะ ไข่เค็มผัดปลาหมึกกับป้าเพซซี่ผัดกินบ่อยนะคะอันนี้คือสไตล์ป้าเพซซี่เลยนะคะก็จะใส่พริกแดงๆนี้เยอะหน่อยนะคะ ดูว่าทีมงานเขามีอะไรกินบ้างแต่ก็มีปลาทับทิมให้เขาค่ะน้าเผยน่าจะนึ่งค่ะ แล้วก็มีซุปหน่อไม้ มีตำแจ่ว มีเกาเหลา มีผัดเนี่ยค่ะ มี กะเพราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายอย่างค่ะข้าวเหนียวข้าวเจ้ามีหมดเลยค่ะ อร่อยมาก เอาผักก่อน ผักก็กินไม่หมดแล้วก็ใส่ถุงไว้ค่ะ ไว้กินในมื้อต่อไปแล้วก็เสือด้วย ว่าจะตำกะปิก็อุ้ยเห็นมันหลายอย่างแล้ว อาหารแนวทะเลทะเลแบบนี้นะคะ ต้องกินกับผักเยอะๆ แฟนทางบ้านบอกป้าเพซซี่หันข้างคือ โต๊ะมันอย่างนี้ค่ะมันเข้าผนัง ต้องอย่างนี้เนาะ อะแดปเอาค่ะ บางทีก็ดูดฝุ่น อุ๊ยอร่อย ไข่เค็มไชยานะไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ ไข่เค็มบางเจ้าเนี่ยโอ้โห ขนลุกเลยอะเค็มมาก อันนี้ไชยาค่ะ ป้าเพซซี่ซื้อมาจากเหมือนเขาออกบูธที่เซ็นทรัลช่วงข้างล่างนะคะ เขามาขายเขาออกบูธป้าเพซซี่เอ้ย ไข่เค็มอันนี้ดีก็เลยซื้อมา เขาค่อนข้างมีชื่อเนาะไข่เค็มอันเนี้ย ไม่เค็มเวอร์ ล้างหมดแล้วนะคะ ถุงเนี้ย เมื่อเช้าฝนตกหนักมาก ก่อนเราจะตื่นนะคะ ฝนตกแบบ หนักเลยตอนนี้ก็ยังครึ้มๆอยู่ค่ะ แต่ข้าวไม่ใหญ่เหลืองแล้วนะ เดี๋ยวกินก่อนค่ะเดี๋ยวไปดูทีมงานป้าเพซซี่จะเดินเหลืองเร็วกับข้าวเราว่าข้าวไม่ใหญ่เขาหว่านก่อนนาป้าเพซซี่เนาะ เพราะน่าจะได้เกี่ยวก่อนป้าเพซซี่ค่ะ 2-3 อาทิตย์ ช่วงนี้ใครเกี่ยวแล้วก็ตากแย่หน่อย ฝนลงทุกวันเลย อร่อย อร่อยจริงๆนะ พอดีพอดีเลย ใครกินเผ็ดหน่อยใส่พริกป่นเพิ่มก็ได้นะคะ วันนี้ปลาหมึกกระดองนะคะ ผัดอร่อยเหมือนกันนะคะมันกรอบ ถ้าปลาหมึกกล้วยมันก็จะ เนื้อมันก็จะเหนียวนิดนึงแต่ปลาหมึกกระดองผัดเนี่ยเนื้อมันจะ เคี้ยวง่าย แต่ที่สำคัญลวกก่อน ลวกก่อนค่ะ ลุงคริสลงมา ได้เวลากินข้าวเหมือนกัน เห็นไหมคะเงา Yeah, come. <laughs> Yeah, come.
Why you know somebody
Yeah, because I see you shadow <laughs> in the deep glass. <laughs> I say ลุงคริส come เมื่อค่ะลุงคริสก็จะทำ อาหารของเขาอือฮึ
Oh, you make video. สวัสดีครับ
ผัดดิบปลาหมึก with ไข่เค็ม ไป you be cook for yourself เดี๋ยวป้าเพซซี่ก็จะเดี๋ยวไปแอบดูทีมงานนะคะ ว่าเขาอร่อยกันไหมเพราะมีทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวเจ้าค่ะ นี่ค่ะ ข้าวนาไม่ใหญ่เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เริ่มเหลืองละ เห็นไหมคะ แต่นาเรายังเขียวอยู่ค่ะ นะคะยังเขียวอยู่นะว่านาไม่ใหญ่น่าจะเกี่ยวก่อนนาป้าเพซซี่ประมาณ2 อาทิตย์นี่แหละค่ะ น่าจะประมาณ2 อาทิตย์ได้ คิดว่านะคะ เห็นไหมคะ เหลืองแล้วอะ
อยู่ค่ะ
นี่ค่ะ เมื่อกี้ถามว่าอร่อย อร่อยไหมคะพี่แดง
ข้าวหมดหม้อข้าวหมดหม้อ
เหรอ อุ้ยเนี่ยค่ะ นี่ก็กินแบบว่าหมดหม้อเหมือนกันโหนี่มีซุปหน่อไม้ด้วยค่ะ แล้วก็มีแจ่วมีปลา
อาหารอีสาน เก้อเลยวันเนี้ย
วันนี้อาหารอีสานเกอร์เลยค่ะ เจออาหารหมึกค่ะ เจออาหารทะเลเข้าไปอาหารอีสานเหลือเต็มเลยค่ะ
แม่เผยว่ากินไม่บกจกไม่ลง
เออฮะ
อาหารลาววันนี้
เออวันนี้อาหารอีสานเหลือเยอะ ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ ก็ อิ่มมาก เอออิ่ม <laughs> อิ่มมากกินอร่อย แล้วแบบข้าวหุงใหม่ๆด้วย
สองจานสองจาน
ใช่ไหมคะ ข้าวหมดหม้อเลยเหรอ เหรอ ไหนขอดูเช็ค เออ เหลือกระเจี๊ยดเล็ดค่ะ อุ้ยเหลือแค่นี้เองนะคะ หมดหม้อจริงๆค่ะ เกือบหมดอ่ะ
แม่แมวไม่กินแล้วนะ
เดี๋ยวเนี่ย เออฮะ
ที่เหลือไว้เกรงใจ
อันนี้แบบว่าทัพพีเกรงใจนะคะทัพพีเกรงใจ โอเคนะคะ ก็นี่ค่ะ เมื่อกี้ฝนตกก็เมื่อเช้านี้ฝนตกแรงมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้แดดออก ก็งงกับอากาศเหมือนกันค่ะไม่รู้หน้าหนาวหรือหน้าอะไรของเขานะคะ เนี่ยค่ะ ไม่รู้หน้าอะไร อันนี้ป้าเพซซี่ก็ซื้อมาก็เนี่ยค่ะ มันได้ใช้นะคะ อันนี้ ผักไอ้นั่นนะคะใบชะพูเนาะหรือว่าภาษาอีสานใบผักอีเลิศนะคะ เนี่ยผักเราอะจากสวน อันนี้มันก็เป็นตามช่วงอะบางช่วงก็ สวยบางช่วงก็เหี่ยวเนี่ยเมื่อกี้เราก็มาเอาขึ้นช่ายจากตรงนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ จากสวนเรานี่แหละ นี่พี่แดงเขาก็ตัด ก็จะเห็นพื้นที่หน่อยต้นหอมก็เอาตรงนี้ไปค่ะ เอาไปใส่ตรงนี้แหละ เอาจากสวนเราเลยค่ะ ปลูกเองกินเองค่ะออร์แกนิกค่ะ อันนี้น่าจะเป็นผักชีค่ะ เป็นผักชี เนี่ย มีบวบ เดี๋ยวมีบวบก็อ่อมใส่ไก่ก็อร่อยนะคะ เห็นหน้าเผยน่าจะเด็ดไปนึ่งใส่ปลาค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เอาปลาทับทิมมาให้น้าเผยเขานึ่งอยู่นะคะ นี่ค่ะสวนในนา พี่แดงกำลังตัดค่ะกำลังเคลียร์ ก็ร่มรื่นดีค่ะแฟนทางบ้าน ผักสวนครัวเราก็ ปลูกเองกินเองค่ะกับทีมงานเรานี่แหละค่ะ จะขายมันก็ไม่พอขายแล้วมันก็จะขายยังไงคะเนี่ยเพราะเราไม่ใส่อะไรเลยนะคะ <laughs> นี่ค่ะอันนี้ใบแมงลักค่ะ เนี่ยโซนแมงลักทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย กินแล้วสบายใจค่ะกินผักในสวนของตัวเองเนี่ยใบชูรสก็งามเหลือเกินค่ะ อันนี้สะเดามันนะคะเนี่ยต้นก็เริ่มใหญ่แล้ว อันนั้นน่ะรู้สึกจะเป็นมะยมมันค่ะ มันฝาดฝาดมันไม่ได้มันหรอกมันฝาด แต่อีต้นเนี้ยมะยมเปรี้ยว เนี่ยต้นเนี้ยเปรี้ยวมากค่ะ แต่อันนี้ลูกมัน ตัวลูกมันก็มีอยู่นะเพราะพี่ชอบกินเปรี้ยวๆอ่ะ เนี่ย บางช่วงมันก็ดกอุ้ยนี่ไง บางช่วงมันก็ดกดกค่ะแฟนทางบ้านเด็ดเลย อยู่หน้าคอมค่ะ ง่วง เนี่ย มากิน มันธรรมชาตินะเนาะ อุ๊ยเสียงฟ้าร้องอีกไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่านะคะ เนี่ยใครที่ตากข้าวช่วงนี้น่าสงสารค่ะต้องเก็บค่ะ แล้วข้าวก็จะไม่แห้งพอไม่แห้งนะมันก็จะแบบเก็บเป็นปีก็ไม่ค่อยได้ค่ะ แต่นาไม่ใหญ่น่าจะอาทิตย์หน้าพี่แดงนาไม่ใหญ่น่าจะเกี่ยวได้อาทิตย์หน้าเนาะ หรือว่าอีกสอง ฮะ15 เดือนหน้า
เดือนนี้แหละค่ะ เดือนนี้แหละค่ะ น่าจะหน้า อีกอาทิตย์ปลาย
อ๋อเกือบ10 วันแหละอ๋อ เขาเคยเกี่ยวช่วงนั้นโอเค ส่วนของเรานี่น่าจะประมาณวันไหนพี่แดง ไม่เกิน
ประมาณ20หน่อยๆนะ
ช่วงนั้นหน้าฝนน่าจะไม่มีแล้วเนาะน่าจะหนาวเต็มตัว
ใช่ หนาวแล้ว ถึงวันที่3
ใช่ไหม
ไม่ฟันธง
ไม่ฟันธงเนาะอากาศแปลกๆอ่ะ
ปีนี้ ใช่อากาศมันแปรปรวนมาก
ปีนี้ บอกบ่ได้ปีนี้
เอาเนี่ยเอานอนกับบรรยากาศไม่ได้ไม่รู้นางเป็นอะไรของนางวะบรรยากาศปีนี้งงมาก
ฤดูมันเปลี่ยน
แล้วไม่พูด